อ่าวันนี้ก็จะย่างนะครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วขมนะครับผม แกไปเหรอ
ฟันคอหักเลย
ไหนมัน โอ้โห แข็งโดกเลย ครับ สวัสดีครับ กัปตันบ้านนอกมาแล้วนะครับ ห้าโมงเย็นได้เวลาก่อเตานะครับ มีเมนูกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ เป็นเมนูเนื้อครับ ได้เนื้อมาแถบหนึ่งนะครับ เนื้อวัว คนขายบอกว่า มันคือชายสันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นชายของสันนอกหรือว่าสันในนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ ลืมถามมาด้วยคุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ใส่แมสคุยกันคุยลำบากครับ เนื้อจะติดมันนะครับ นี่ เอามาย่างน่าจะดีครับ วันนี้ก็จะย่างนะครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วขมนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ คลิปของกัปตันบ้านนอกนะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ก่อนนะครับผมน่านะครับ ก่อนที่เราจะมา ย่างกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาผักก่อนครับ ผักแหนมผักแกล้มครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับ ผัก ชั้นสูงนะครับน่าไฮโซนิดนึงนะครับผม เก็บผักกันก่อน นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผักชั้นสูงผักอะไรนะครับ อ่าเราก็จะปล่อยให้ถ่านนะครับ คุไปก่อนนะครับ ก่อถ่านเรานะครับ แล้วก็ใช้เวลานี้แหละครับ ไปตามเก็บผักชั้นสูงของเราก่อน มาครับ เก็บผักกัน นี่นะครับ ผักไฮโซที่ว่านะครับ ผักชั้นสูงครับ สูงจริงครับ สูงปี๊ดเลย อยู่ตรงข้ามคลองหน้าบ้านผมนะครับ อยู่ในที่ของลุงนะครับ มันคือ อ่าลิ้นฟ้าครับ ถ้าคนที่บ้านผมนะ เขาเรียกหลายชื่อนะ บางคนก็เรียก ไข่กา บางคนก็เรียก ขี้กานะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอยเอาฝัก มันอ่อนมานะครับ กินกับ เนื้อย่างครับ ผมก็ไม่เคยลองกินนะ เขาว่ามันจะ ขมๆนะครับ เนื้อย่างแกล้มกับผักขมๆ น่าจะเข้าท่าครับ เดี๋ยวลองดูครับ
ต้องใช้ไม้ยาว อันนี้
นี่นะครับ ให้ลุงจัดการ โอ้โหไม้
ลอง น่าจะถึงถ้าไม่ถึงเดี๋ยวเอาไม้ต่อ แล้วลองก่อน น่าจะตีได้
โอ้โห ยาวเฟ้ยเลย
ยาวมากเลยยาว
เอาครับ ลุงนำหน้าเลยครับ
อ้าวโอเค
ผมตามหลัง เนี่ยมันเป็นผักชั้นสูงจริงๆใช่ไหม
ได้หลักชั้นสูงจริง
สูงปิดเลย ไหนต้องฝักไหน ฝักที่จะกินมันต้องยังไงนะมันต้อง อ่อนแบบผิวได้อย่างนี้เหรอ
อืม
ถ้า
ถ้าแก่แข็งแล้วมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
แก่ก็จะแข็งตรงนี่เหรอ
ใช่ใช่ ฝักเนี้ยน่าจะได้อยู่ แต่ต้องดูว่าไม้จะถึงหรอ
ไงครับลุง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแปลไม้ต่อ
โอ้มาไม่ถึง
ไม้ไม่
โหสูงจริงไฮโซจริง <laughs> อ่ะสักครู่ครับ
ไม้สั้นต่อ ยาวถ้าไม้ยาวเกินไปตัด
โหมันอ่อน
อย่าไว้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 อย่าให้หลุดนะ
ติดต้นอีกแล้ว
อย่าไว้อย่าไว้
โอ้โหไม่ได้จะหาไม่ได้จะกินง่ายๆนะเนี่ย โอ้ เอาละเข้าละ ฮึบ
ช่วยกันลุ้น
เฮ้ยเอาละ เออเดี๋ยวหลุด โอ้เรียบร้อยอย่างนี้เสร็จแล้ว วับ โอ้โหสุดยอดครับลุง
ฟัก
ฝีมือ
ฝั่งโน้นฟัก เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้ก่อน
ดูก่อนดูก่อนว่ามัน
เอาเป็นอันอันไป
แก่ไหม โอ้โห
สรุปว่า
แก่
แกไปเหรอ
ฟันคอหักเลย
ไหนมัน โอ้โหแข็งโดกเลย มันต้อง
แก่หมด น้องก็แก่
มันต้องอ่อนแบบขยับได้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องอย่างนี้ต้องกระพือ
เออเหอ
ใช้ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วกินไม่ได้แล้วนี้ แต่ว่ามีแผนสอง นะครับ
ยอดอ่อน
ไม่ได้ฝากเล่นยอดนะครับ รสชาติคล้ายๆกันใช่ไหมลุง
ใช่คล้ายกันคล้ายกัน
อ่าเพราะว่ามันคล้ายๆกันนะเดี๋ยวจะลองเนี่ยแบบยอดอ่อน ครับ เจอหมายใหม่นะอันนี้ ฝัก จึงเดียวครับ
เจอเป้าหมายใหม่
อันเนี้ยน่าจะอ่อนแน่นอน อ๋อลวงแล้วลวงแล้วฟลับ
ลงไม่หมดฝากไว้แค่นั้นแหละ
มีงานมีงานครับมีงานหนึ่ง
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
อ่าน่ะน่ะน่ะ
เนี่ยนะ
เออนั่นนั่นก็น่าน่าจะได้นะ
ไม่ได้กูจะได้เปล่า
นี่นะครับ อย่างน้อยได้แล้วหนึ่งอัน
เร็จสำเร็จ
นี่ถ้ามันกินได้มันจะ นี่ครับ นี่ฮะ มันจะบิดได้นี่ยังอ่อนอยู่กินได้
จะกระพือ
อ่า เออ เออ ผมว่าต้องตัดเครือต้องดึงเครือ อ่านั่นแหละ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยดู ข้างหน้า เครื่องบิน เครื่องบินตก ไม่ได้ อะไร
นาย
อะไร
แล้วช่วยเอาปืนยิงฝักนี้ให้ร่วงหน่อยดิ
โอเค
ยิงให้หน่อยยิงดิ ให้ร่วงมาเลยนะ ไม่เห็นร่วงอ่ะ
แต่มันไม่เห็นร่วงนะ
เออ <laughs> นี่นะครับสุดท้ายไม่พ้นมือมนุษย์ไปได้นะครับ ยาวเลยลิ้น แด่ลิ้นฟ้าครับ นี่อันนี้ยิ่งอ่อนเลย นี่ อ่าได้แล้วเดี๋ยวก็เข้าบ้านไป ทำเนื้อย่างนะครับไป สำเร็จสำเร็จ หมดไปครึ่งชั่วโมงครับกับการ สอยลิ้นฟ้านะ ทานอ่อนหมดเลย หนึ่งชิ้น อะไรนะแรกที่ แผ่ไปครับอันนี้ มา สองชิ้น สักชิ้นแล้วกัน นะวันนี้จะย่างสามชิ้นนะครับที่เหลือเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะ แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากครับ เกลือป่น อ่ะ แล้วก็พริกไทยครับไทยป่น ตบตบตบซะหน่อย แล้วกลับด้าน จะมืดแล้ว ไม่รอเวลาแล้วเดี๋ยวแป๊บ สักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว ลงเตาย่างเลย อืม
แน่
เอาน้ำจิ้มรอเลยนะครับ ข้าวคั่ว พริกป่น ผงชูรส น้ำปลานิดนึงนะครับ ดี สำเร็จรูปอันนี้เขาจะต้มมาแล้วนะครับ นะใส่อันนี้เยอะหน่อย ก็จะใส่ดีแท้ๆนะครับที่ผมอันนี้ต้มเองนะ ซื้อมาต้มไว้นะครับ อันนี้แหละ นี่สีเห็นไหมโอ้สีสวยเลย เนี่ยโรยต้นหอมผักชีสักหน่อยนะครับ เรียบร้อย ไฟเราก็ได้ที่แล้วครับ ลิ้นฟ้านี่มีสองกระแสนะ บ้างก็ว่า ย่างจะหอมอร่อย บางคนบอกว่าย่างแล้วไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราสองแบบเลย เราเอา ชิ้นน้อยเราย่างดีกว่า มันอ่ะมีมันเยอะ แอบนะ โอ้โหไฟร้อนแรงจริง พอไฟมันเจอ มันเข้าไปนะครับ โอ้โห ลุกอย่างดีต้องคอยแอบ นี่ หอมใหญ่ หอมใหญ่นี่ก็ย่างแกล้มครับเนี่ย สุกแล้วมันจะหอมหวาน โอ้โหอันนี้ดำ ดำ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
อืมมันยังฉ่ำๆ น่าจะนุ่มนะมันมีมัน อยู่เยอะนะครับ แต่มันนี่อยากจะลองย่างแห้งๆดูว่ามันจะกรอบหรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ยชิ้นใหญ่ๆครับลองไปย่างต่อ เนี่ย ไข่กาเรา มีดำๆก็ขูดออกหน่อยนะครับ ขูดดำๆออกหน่อย ลองดู มันจะเป็นยังไง หอมเนื้อย่าง อืม มีความเหนียวครับ แต่ได้ส่วนมันก็ช่วยได้เยอะครับมันก็ ตรงมันก็ช่วยเคี้ยวง่ายหน่อยนะไม่เหนียวทั้งชิ้นนะ อืม ลอง ไข่กาลิ้นฟ้า ย่างแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหอมนะ ธรรมดา อืม ก็ดีนะ อืม มันมันมันขมขมกรึบกรึบครับ พอเคี้ยวหมดแล้วมันหวานนะ หวานปลายเหมือนพวกพืชผักใบขมทั่วไปครับจะขมก่อนแล้วก็หวานตบท้าย ทีนี้เอาฝักสด อ่านี่ แบบ ไม่ได้เผานะ ฝักสดๆ ผมว่าฝักสดจะขมกว่าอืม ขมกว่าแล้วก็ จะไม่ค่อยรู้สึกหวานเท่าไหร่ตอนที่กลืนแล้วนะครับ อืมแต่มันกรึบเนี้ยฝักสดนะกินกับเนื้อย่างผมว่าโอเคแหละ เพียงแต่ว่า มันสอยยากเย็นเหลือเกิน นี่นะ ไข่กา กับเนื้อย่าง เอาครับลุงโอ้โหสดสอยตั้งนานนะ ลุง ลุงกินมานานยังไงไข่กาเนี่ยลิ้นฟ้าเนี่ย
โอ้โหกินมาตั้งแต่ น่าจะเล็กๆเลยนะ มันเป็นอาหารพื้นบ้านประจำพื้นบ้าน
ของถิ่น
ท้องถิ่นเลยแต่บางคนก็เจอขมเจอเฝื่อนเขาก็ไม่กิน
ครับ อ่าลุงชอบแบบไหนระหว่างไอ้สดกับเผาเนี่ย
แต่ลุงชอบแบบสดๆมันจะกรุบกว่า
อ๋อ อ๋อใช่ไหมเออ
เนี่ยอันนี้กรุบ อันนี้มันจะมันนิ่มมันนิ่ม
อ่า
แต่อย่างสดๆเนี่ยแม่
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยแล้วแล้วก็ยิ่งยิ่งเนื้อด้วยนะเนื้อย่างนะ
ชอบเลย เอออ้าวทำไมมีแต่เนื้อล่ะ
จิ้มอย่างนี้
นั่นไงไม่มีไข่กาเลย
อืม อืม อืมที่กาตามแอมแอมอ้าว
อ๋อตามหลังอ๋อ
อืม
อ๋ออย่างนี้
สุดยอด
อืม ผมนะผมว่า
อาหารพื้นบ้านแท้
ผมว่า เผาแล้วมัน ขมน้อยกว่า แล้วก็ผมชอบแบบนี้
อืม
จ้ำไปพร้อมกันเลย ต้นมันต้นใหญ่ดอกเพียบเลยนะ เล็งมาหลายอาทิตย์ละ
ต้นนี้ ต้นนี้มันหวงฝัก
ไม่ออกฝักสักทีครับเป็นดอกเป็นช่ออยู่นั่นน่ะ ผมก็เล็งว่าเออเดี๋ยวถ้ามีฝักเดี๋ยวจะลองมาทำคลิปให้เราดูกันนะครับ รอเป็นเดือน
พอออกมาก็
แก่ไป
สอยไม่ได้แก่เกินอีก
ดีนะวันนี้ยังเหลือให้เราเทส
สองฝัก
สองฝักนะครับ เมื่อก่อนหน้าบ้าน มีนะต้นหน้าบ้านพ่อผมก็ตัดละ
อืมอืม
ตัดให้มันเตี้ยมันก็แตกเขาก็กินยอดครับ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้กินฝัก
ไม่กินฝักเพราะฝักต้องให้ต้นมันต้องขึ้นสูงก่อน
ใช่ต้องต้นสูง
ถึงจะเป็นฝักนะ เหนื่อยคนออกแรง
อืม
นี่เชียร์ถ่ายถ่ายวิดีโอ ง่ายครับ อย่างนั้นดิอย่างนี้ดิอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ไอ้คนออกแรงโอ้ไอ้กูไม่ไหวแล้ว
คนออกแรง เมื่อกี้เราเตรียมมันนี่ไว้แผนแผนสอง
อืม
ยอด ลองเขาหน่อย
แล้วก็ได้ แต่มันจะรสชาติไม่เหมือนฝัก
อืมขมกว่า
ฝักมันจะออกมันยอดมันไม่ออกมันเลยอ่ะ
เออใช่ใช่
ออกขมอย่างเดียว
อืมดีนะได้ได้แผนหนึ่งมาแผนสองเก็บไว้ให้พ่อกินดีกว่า ไม่เอา ตามมาอีกแล้วใบจิกลุงนี่ชอบจริงนะ
เยอะมาก กินไม่ทัน
กินไม่ทันมันนะ
เอ้ยมันไม่ทันกิน
มันแตกตลอด
มันมันก็แตกตลอด
ครับแต่กินอร่อยใบจิกนี่ ทุกคลิปถ้ามีลุงต้องมีต้องมีจิก
เราไม่จิก
นี่อันนี้ก็ดี หอมใหญ่ พอสุกแล้วหวานนะ
อืมอร่อยดิหวาน
โอ้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันย่อยไปมัน จับไม่ได้ลงอ่าอย่างนั้นเนี่ยชิ้นใหญ่ปะ จริง ครึ่งจึบนี่จบเลย นั่นแหละ ไม่เข้าโอ้โห
อืมไม่เข้า จับเลย
โอ้ควันยังกลุ่นอยู่เลย
อะไรขวัญโกเลย
โกย
อืม
หอมใหญ่มั่งดีกว่า อืม หวาน หวานมากเลย อืมหอมใหญ่นี่มันสุดยอดเลยนะ หอมสุกมัน หวานฉ่ำ แต่บางชิ้นมันอยู่ด้านในมันไม่ค่อยยังไม่ค่อยสุกมันก็จะยังมีความฉุนฉุนหน่อย
ใช่ใช่
แต่ถ้า ชิ้นที่อยู่ข้างนอกมันสุกก่อนเพื่อนเนี่ย
มันสุกนะ
หวาน
มันก็จะไม่ฉุนมันก็จะออกหวาน
เนี่ยเนื้อถ้าย่างแล้วมันต้อง มันต้องให้สีเหลืองเนี่ย เนี่ยสีเหลืองนี่จะอร่อย เขาเรียกมันกรอบ ชิ้นหลังๆมีเดี๋ยว ให้กรอบเลย
โอ้โหชิ้น สวยเลยเนี่ย ลงน้ำจิ้มนะ ยังไงก็นุ่มครับเนื้อย่างเนี่ย
โอ้จะเลือกผิดเหนียวนะ
อืม
อ่าแต่ว่านี่เรา คัดไปแล้ว หมับเข้าให้
อืม อืม
สมกับที่ ครึ่งชั่วโมงนะลิ้นฟ้าเนี่ยไป
ผักทั้งสูง
เอาละครับก็แนะนำแล้วนะครับผักไฮโซนะผักชั้นสูง บ้านใครมีก็ ลองดูครับสอยมากินครับมันผักพื้นบ้านครับมันอยู่รอบบ้านเราไม่ต้องซื้อต้องหาครับ ยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เนี่ยครับกินกันเนื้อย่างครับ อย่างนี้เลยนะครับอ่าก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องกัปตันบ้านนอกนะครับคลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เข้าท่าเข้าท่า อืม ไง ไข่กา กับเนื้อย่าง